จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
ตอน ทักษะความชำนาญของการบำเพ็ญธรรม ศิษย์เอ๋ย ในเมื่อพวกเจ้าต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรธรรม หลีกหนีไม่พ้นจากการที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญธรรม ในเมื่อได้เกิดเป็นผู้บำเพ็ญธรรมแล้ว พึงตระหนักว่าสิ่งที่บำเพ็ญมันคืออะไรล่ะ หากพวกเจ้าได้ผ่านการบำเพ็ญธรรมมายาวนานเช่นนี้แล้ว แม้แต่ศิษย์สักคนก็ยังไม่สามารถตอบคำถามของอาจารย์ได้ นั่นก็เท่ากับเสียเปล่าแล้ว ในเมื่อพวกเจ้าต่างก็ไม่ตอบ แล้วต้องการจะรู้ไหมล่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้ อาจารย์ก็จะบอกพวกเจ้าในวันนี้ การบำเพ็ญธรรม หนีไม่พ้นจาก 1. บำเพ็ญกาย 2. บำเพ็ญใจ 3. บำเพ็ญจิตญาณ การบำเพ็ญกายก็หนีไม่พ้นจากการสำรวมระมัดระวัง วาจาและการกระทำ การบำเพ็ญใจ หนีไม่พ้นจากการลดละกิเลสตัณหา ส่วนการบำเพ็ญจิตญาณ ก็หนีไม่พ้นจากการขจัดความผิดบาปที่มีอยู่ อาจารย์จะไขรายละเอียดของการบำเพ็ญ เพื่อให้พวกเจ้าได้เข้าใจให้ละเอียดครั้ง นั่นก็คือ การบำเพ็ญกาย ดังคำกล่าวที่ว่า จุดอ่อนใดก็ไม่มากไปกว่า การไม่รับฟังคำตักเตือน ทัดทานต่อความผิดพลาด ความอัปยศอดสูใด ก็ไม่มากไปกว่าการไม่รู้จักละอายเกรงกลัวต่อบาป ไม่มีหิริโอตปะ มองเห็นแต่จุดมืดบอดของผู้อื่น แต่มองไม่เห็นจุดบอดของตนเอง ได้แต่วิจารณ์นินทาผู้อื่น แต่ไม่เคยกล่าวถึงข้อผิดพลาดของตนเอง ดังนั้น จึงมีคำกล่าวว่า ความฉลาดเฉลียวยิ่งใหญ่ใด ก็ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าตนเอง รู้จักรับฟังคำตักเตือน และมีทัศนคติที่ถูกต้อง อริยบุคคลต่างล้วนเคยมีความผิดพลาด ดังนั้น เหตุที่อริยบุคคลสามารถบรรลุความสำเร็จเป็นอริยเจ้าได้ ก็เพราะว่าท่านรู้จักสำนึกยอมรับความผิดพลาด และปรับปรุงแก้ไขใหม่ เหตุที่ปุถุชนไม่อาจสำเร็จเป็นอริยเจ้าได้ เป็นเพราะว่าพวกเขาต่างยึดตัวเองเป็นผู้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น การรู้จักฟังคำตักเตือนข้อผิดพลาด ความอาฆาตแค้นพยาบาทใดๆ ก็จะล้มเหลวพ่ายแพ้ไปเองได้ แต่หากทำผิดพลาดไปแล้วกลับไม่รู้สึกตัว ก็คือการบดบัง หมกแล้วก็ซุกความผิดพลาดของตนเองไว้ในจิตวิญญาณ ลุ่มหลงแล้วไม่รู้จักกลับเนื้อกลับตัว คือภัยหายนะ ชอบลบหลู่ผู้อื่นอย่างขวานผ่าซาก ย่อมหนีไม่พ้นเพศภัย ใช้วาจากล่าวโทษ เหตุการณ์บุคคลและก็สิ่งต่างๆ นั่นก็คือเคราะห์ภัย นึกคิดเอาเองว่าตนเองพร้อมพูนด้วยคุณธรรม แต่ผู้อื่นด้อยคุณธรรม ย่อมก่อเกิดความอาฆาตแค้นพยาบาท ตนชอบนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ซึ่งห่างไกลจากความซื่อสัตย์ภักดี ก็คือความน่าสมเพชเวทนา ความหยิ่งยโสเมินเฉย ไร้มารยาท ต่อสิ่งที่ควรเคารพนอบน้อม ก็คือความอัปมงคล การปฏิบัติโดยไม่ยึดหลักสัจธรรม ก็จะวุ่นวายสับสน ดังนั้น การใช้วาจา อย่าให้รุนแรง จุกจิก ยุ้มหยิม กดดันผู้อื่นจนเกินไป พฤติกรรมการกระทำก็อย่าให้เลยเถิดจนเกินไป การพูดมากก็จะนำมาซึ่งความน่ารำคาญ การพูดจาหลอกลวงก็เป็นการตัดทอนคุณธรรม จนเบาบาง และการกล่าววาจาพล่อยๆอย่างมักง่าย ย่อมได้รับการเหยียดหยามและถูกรังควานได้ ในขณะที่พูดจาสนทนา ต้องใช้สติมีจิตใจที่นิ่งสงบ ในขณะที่บริหารจัดการเรื่องราว ต้องมีความสุขุม ความเพียบพร้อม ด้วยประสบการณ์ อันชำนาญเป็นหลักสำคัญ พูดจาให้ช้าและนุ่มนวล ไม่เสียงดัง ทำเช่นนี้ได้ ย่อมกระจ่างแจ้งเข้าถึงหลักสัจธรรมได้เอง คล้อยตามรับฟังอย่างประนีประนอม พร้อมเปิดใจให้อภัย โดยปราศจากการกดดันบังคับหรือบีบคั้น ทีท่าการแสดงออกเป็นธรรมชาติ มีความสุขุมงามสง่า ยิ่งต้องปรารถนาให้ผู้คนยุติความผิดพลาด คนที่มีพฤติกรรมแปลกประหลาด ให้กล่อมเกลาพวกเขา ยุติการกระทำมิให้ถลำลึก จุดดีเด่นภายในครอบครัวตน ให้เก็บซ่อนเร้นบางส่วนไว้ อย่าได้โอ้อวดโพลธนาไปทั่ว นี่คือการสั่งสม หล่อเลี้ยงคุณธรรมภายในที่ลึกซึ้ง จุดอ่อนด้อยของผู้อื่น เก็บไว้ในใจ อย่าได้ไปเป่าประกาศประจานใคร นี่คือการบ่มเพาะความซื่อสัตย์เข้มแข็งได้ โดยปราศจากเล่ห์เหลี่ยม ขอเพียงแต่จดจำข้อดีของผู้อื่น ทำเช่นนี้ ผู้คนใต้หล้า ล้วนเป็นมิตรสหายของเจ้าได้ หากจดจำแต่ข้อเสียของผู้อื่น คนใต้หล้าก็ล้วนกลายเป็นศัตรูของเราไปหมด ที่อาจารย์กล่าวมาเบื้องต้น คือการบ่มเพาะความสุขุมคัมภีรภาพ ด้านการบำเพ็ญกาย การบำเพ็ญใจ ก่อนจะบริหารควบคุมจิตใจ ก็ต้องขจัดกิเลสตัณหาก่อน ดังคำกล่าวที่ว่า อย่าปล่อยให้กิเลสตัณหาฟูฟ่องหลงละเลง อย่าได้เสพสุขจนสุดโต่ง ปณิธานความมุ่งมั่นที่มีอยู่ อย่าได้เอ่อล้น จนกลายเป็นความทรนงอวดดี หากจิตญาณปล่อยให้กิเลสตัณหา ไหลเจิ่งฟุ้งกระจาย ย่อมเกิดความวุ่นวายสับสน เช่นกัน หากใจของเจ้าอ่อนไหวกับวัตถุนิยม ย่อมเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้น กิเลสตัณหาส่วนตนยิ่งมาก คุณธรรมความใจกว้างยิ่งน้อยลง มีกิเลสตัณหาต่อวัตถุยิ่งมาก โอกาสที่จะบรรลุ สำเร็จเป็นพระพุทธก็จะยิ่งยาก ดังนั้น แม้จิตใจคนจะใฝ่หาความใสบริสุทธิ์ ก็มักจะถูกอารมณ์รบกวน แม้จิตใจจะรักความสงบนิ่ง ก็มักจะถูกกิเลสตัณหามาผูกพันธนาการไว้ ฉะนั้น หากบังเกิดจิตใจฟุ้งซ่านขึ้น ย่อมตามมาซึ่งการวอนขอด้วยความโลภ นั่นก็คือ ความกลัดกลุ้มทุกข์กังวลทั้งกายใจ ย่อมนำมาซึ่งความมัวหมองอย่างอดสู ร่องลอยพเนจรกับการเกิดตาย จมถลำลงสู่ทะเลทุกข์เสมอ ปัญญาชนคนระดับสูง จะไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน คนพาลทรชนชั้นต่ำ ย่อมชื่นชอบที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เมื่อผลประโยชน์การแข่งแย่งชื่อเสียง ชิงดีชิงเด่นในลาภยศ ต่อให้ทุ่มเทต่อสู้จนเธอตายฉันรอด ก็ไม่มีประโยชน์อะไร หากไม่หยุมหยิมถือสาหาความกับผู้อื่น ย่อมขจัดความกลัดกลุ้มทุกข์ใจไปได้เอง ฉะนั้น อย่าได้ไปแข่งแย่งผลประโยชน์กับผู้อื่นเลย ย่อมขจัดความทุกข์กังวลไปได้เอง ขจัดกิเลสตัณหาของตนไปเรื่อยๆ จิตใจย่อมสะอาดนิ่งสงบได้เอง เมื่อกิเลสตกตะกอน นิ่ง วิญญาณธาตุย่อมใสเอง โดยอัตโนมัติ เมื่อถึงสภาวะธรรมระดับนี้ ตัณหาหกย่อมไม่เกิดขึ้น พิษทั้งสาม อันได้แก่โลภโกรธหลง ก็จะค่อยสลายถูกทำลายไป ศิษย์เอ๋ย เจ้าพึงจดจำ ข้อหนึ่ง ปลงให้ตก วางให้ลง ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ย่อมสามารถผ่านด่านที่หนึ่งของชีวิตไปได้ ข้อสอง รู้จักแจ่มแจ้ง ในเรื่องของความรักใคร่ผูกพัน ต่อตัณหาราคะ ย่อมสามารถผ่านด่านที่สองของชีวิตไปได้ ข้อสาม รู้แจ้งรู้ตื่นอย่างทะลุปรุโปร่ง เรื่องของการเกิดตาย ย่อมผ่านด่านที่สามของชีวิตไปได้ ทั้งสามประเด็นนี้ คือหัวใจหลักที่สำคัญของการบำเพ็ญใจ ต่อไปการบำเพ็ญจิตญาณ บาปกรรมและพลังกรรม ต้องอาศัยการสำนึกผิดขอขมากรรมบาป และการสร้างบุญสร้างกุศลมาชดเชย คลี่คลายหนี้บาปพลังเวรกรรม บุญกุศลคือ สัมภาระที่ต้องติดตัวกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน และบุญกุศล คือของขวัญชิ้นสำคัญที่จะเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้า และเป็นมูลเหตุของการบรรลุสำเร็จเป็นพระพุทธะ ให้ลองถามลองพิจารณาดู มีพระพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดบ้าง ที่ไม่ได้สร้างบุญกุศลจากการช่วยเหลือชาวโลก มีอริยเมธีท่านใดที่ไม่เหลือคติพจน์ไว้ให้ชาวโลกปฏิบัติตาม ดังนั้น จึงกล่าวว่า บุญกุศลก็คือการสงเคราะห์ฉุดช่วยชาวโลก และมีคุณงามความดีต่อสังคม ต่อชุมชน มีคุณความดีต่ออาณาจักรธรรม มีคุณธรรมต่อมวลเวไนย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมตตาธรรม สามารถช่วยกล่อมเกลาแปรผันผู้คนได้ มโนธรรม สามารถสร้างความซาบซึ้งกินใจต่อผู้คน ดังนั้น หากวิญญูชนสามารถดำเนินปฏิบัติโดยอาศัยเมตตาธรรม มโนธรรมและความกล้าหาญ นี่ก็คือประเด็นที่วิญญูชนจะต้องปฏิบัติอย่างกระตือรือร้น อาจารย์จะให้คติพจน์ ที่พวกเจ้าพึงจดจำ นั่นก็คือ เมื่อประสบความล้มเหลว ต้องไม่กล่าวโทษ ไม่เสียใจภายหลัง ไม่อ่อนแรง เฉื่อยชาและท้อใจ จึงจะมีพลังความกล้าหาญที่จะรับช่วงต่อ มีความกล้าหาญที่จะปลุกขวัญสร้างกำลังใจ ให้แก่ตนเอง เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ต้องรู้จักถ่อมตน โอนอ่อนผ่อนปลน สามารถถอยตัวออกมาด้วยความระมัดระวัง จึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีงาม ให้ผู้อื่นเคารพนับถือ และยอมสยบให้